นี้ก็ช่วงนี้ก็ดูข่าวคราวเรื่องของสภาพฝนฟ้าสภาพภูมิอากาศกันอยู่พอสมควรนะฮะเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันจนถึงค่ำก็มีหลายพื้นที่มีพายุฤดูร้อนจนกระทั่งตอนเช้ามืดนะครับก็มีเหตุแผ่นดินไหวในทะเลนะครับขนาด 4.6 ริกเตอร์นะฮะลึก 10 กิโลเมตร 10 กิโลเมตรก็ไม่ถือว่าลึกนะฮะ บริเวณตอนใต้เกาะยาวทางทิศตะวันออกของเกาะภูเก็ตนะครับ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของอำเภอเมือง ภูเก็ตนะครับ ก็ไปประมาณสัก 18 กิโล ก็รู้สึกสั่นไหวได้ในหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตที่พังงานะครับแต่ก็ไม่มีรายงานเรื่องคำเตือนภัยสึนามินะครับเพราะว่า 4.6 นี่ก็ยังไม่ถือว่าต้องเตือนนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคุณนิสิตจันทร์สมวงศ์ก็ บอกนะฮะว่าแผ่นดินไหวนั้นอยู่ที่เกาะยาวรับรู้ถึงแรงสั่นไหวได้ประมาณสัก 3 วินาทีนะฮะขณะที่ระดับน้ำทะเลก็ยังอยู่ในระดับปกติ แต่ก็เฝ้าระวังนะครับไม่มีการเตือนภัยใดๆจากศูนย์เตือนภัยพิบัตินะครับนี่นะฮะ 4.6 นี่ถ้าเกิดอยู่ในอาคารสูงต้องรู้สึกแน่
อืม
ใช่แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะที่ภูเก็ตนะคะ
นะฮะ
พังงา กระบี่ ประชาชนเองก็สามารถที่จะรับรู้แรงสั่นสะเทือนนี้ได้เช่นเดียวกัน
เห็นบอกว่าได้ยินเสียงด้วยนะ
เสียงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม เห็นเขาส่งกันในไลน์อะไรนะผมก็เอ๊ะ
อ๋อ อ๋อ
ได้ยินเสียงเหรอเสียงอะไร
อืม
เสียงเหมือนกับเสียงฟ้าร้องก็บอกเสียงเหมือนกับเสียงรถบรรทุก ก็บอกเสียงเหมือนกับรถบรรทุกวิ่งคลืนคลืนเนี่ย
อืม
เสียงแผ่นดินมันลั่นน่ะ
อืม โอ้โฮ
เหมือนกับกระดูกแล้วลั่นก๊อบก๊อบหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยอย่างงั้น
มันประมาณว่าอย่างนั้นอ่ะ
ประมาณอย่างงั้นน่ะเสียงถนนหรือเปล่า
เสียงถนน
เสียงถนนเหมือนแตกมันบดเข้าหากันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
นะ ใช่เสียงเหมือนกับคลืนคลืนเหมือนเสียงรถบรรทุกวิ่งเห็นเขาบอกนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเราคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการสำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะคุณสมบุญโฆษิตานนท์ค่ะผอ.
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีระคุณวินารัตน์ครับ
ค่ะ ค่ะคุณกนกด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
คุณกนกครับครับผม
ค่ะ ค่ะแผ่นดินไหวเมื่อเช้านี้ที่ภูเก็ตตรงนี้ 4.6 ก็ถือว่าไม่รุนแรงอะไรใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นระดับเนี่ยก็ยังถือว่าระดับไม่รุนแรงแต่ก็สุดๆของไม่รุนแรงแล้วอะฮะ
สุดๆของไม่รุนแรงแปลว่าอะไรคะแปลว่านี่คือแรง
สุดๆของไม่รุนแรง
ก็คือเราแบ่งเป็น3ระดับนะครับคือไม่รุนแรงแล้วก็รุนแรงปานกลางแล้วก็รุนแรงมาก
ที่สุด ค่ะ
ก็1 ถึง 5นี่ก็ถือว่ายังไม่รุนแรงฮะ
อ๋อค่ะแล้วทีนี้
ครับ
สาเหตุที่แผ่นดินไหวตรงนี้เนี่ยเกิดจากอะไรคะ
ก็คงจะเกิดจากที่เมื่อวานนะฮะที่มี แผ่นดินไหวที่อินโดนีเซีย
ค่ะ
นะครับอินโดนีเซียก็คือมีการมุดตัวของเปลือกโลกแถวทางใต้ของเกาะชวาฮะทางใต้ทางตะวันออก ของเกาะชวาก็รุนแรงพอสมควรก็เลยอาจจะส่งผลมาถึงรอยเลื่อนที่บ้านเราก็คือรอยเลื่อนคลองมะรุ่ย
ครับ
ค่ะ
ครับรอยเลื่อนคลองมะรุ่ยเนี่ยก็ตั้งแต่ภูเก็ตพังงามาจนถึงทาง สุราษฎร์ธานีฮะ
ผอ.ฮะแผ่นดินไหวที่อินโดนีเซียอันนั้นกี่ริกเตอร์ฮะ
น่าจะ6เศษๆนะผมจำไม่ได้แต่น่าจะ 6 กว่าริกเตอร์ครับผม
หกกว่าๆใช่ไหมฮะ ก็อันนั้นเราอยู่ในแผ่นเปลือกโลกเดียวกันกับเขาเหรอฮะ
มันมีแผ่นมันเป็นรอยต่อของเปลือกโลก ออสเตรเลียนะครับที่อยู่ทางด้านใต้กับอินโดไชน่าซึ่งอยู่หรือว่ายูเรเซียอยู่ทางด้านบน
ครับ
ครับ
อืมอืม
ค่ะ
นะครับก็แผ่นออสเตรเลียเนี่ยมุดเข้ามาอยู่ใต้แผ่นยูเรเซีย
ค่ะ
อ๋อฮะ
มันก็เลย มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลกระทบมาถึงรอยเลื่อนคลองมะลุยที่บ้านเราฮะ
อ๋อฮะ
อ๋อค่ะ อย่างนี้หลังจากแผ่นดินไหววันนี้แล้วเนี่ยคือหมดหรือยังคะผลกระทบตรงนี้หรือว่าก็บอกไม่ได้เหมือนกัน
ก็บอกไม่ได้แต่คาดว่าตัวนี้น่าจะเป็น ถ้าจะเกิดใหม่ก็คงจะเบากว่านี้อะฮะ
อืมอืม
อืมอืม
เกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิดเมื่อวันก่อนไหมฮะที่เกาะบาเรนอะไรเนี่ยฮะ
ครับก็คงสืบเนื่องกันมาฮะเพราะว่าภูเขาไฟระเบิดนี่ก็เป็นเขาเรียกเป็นกิจกรรมหนึ่งของการมุดตัวของเปลือกโลกเหมือนกัน
อืมอืม
เออ อันนั้นอัน
นะครับก็มีผลสืบเนื่องกัน
อ๋ออันนั้นอาจจะแค่ปะทุใช่ไหมฮะเอ๊ะใช้คำว่าระเบิดหรือยัง
ครับ
อืม
ปะทุครับปะทุขึ้นมา
ปะทุใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมฮะเอ๊ะผอฮะ
อืม
แผ่นดินไหวเนี่ยนะฮะมันมีเสียงไหมฮะ
แผ่นดินไหวมัน บางครั้งมันก็อาจจะมีเสียงเหมือนฟ้าร้องได้
อืม
บางครั้งมันก็อาจจะมีเสียงเหมือน รถบรรทุกคอนเทนเนอร์ตกหลุมมาตึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ก็มีได้ครับอย่างที่เชียงรายเนี่ยตอนที่เกิดเชียงรายบ้านเราปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีเสียงแบบนั้นนะฮะ
ครับ แล้ว 4.6 มันจะมีเสียงได้มันต้องอยู่มาสักกี่ริกเตอร์ถึงจะมีเสียงฮะผอ
ก็4ขึ้นไปก็มีเสียงได้แล้วฮะ
อ๋ออ๋อเหรอฮะโอ้แม้ว่าจุดศูนย์กลางจะอยู่ในทะเลก็ตามเหรอฮะ
ฮะ ครับ
อืม
ถึงจุดศูนย์กลางจะอยู่ในทะเลแต่มันก็ส่งผลขึ้นมาทางบนพื้นดินนะฮะ ตาม
อ๋อ
แนวรอยเลื่อน
อ๋ออ๋อ
เออ
แล้วทุกครั้งเสมอไปไหมฮะถ้ามีแผ่นดินไหวขนาด4.5 4.6 ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเสียงทุกครั้งเสมอไปไหมฮะ
เสียงเนี่ยอาจจะดังค่อยดังแรงก็แล้วแต่ระดับความลึกอะฮะ
ครับ
อ๋อ
ระดับลึกไม่มากก็จะ แรงมากแต่ว่าถ้าลึกมากๆก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงฮะ
อืม
อืมอืมอืมแล้วเกี่ยวกับสภาพพื้นดินของตรงนั้นด้วยไหมฮะเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะ
อืมอืม
ก็เกี่ยวฮะถ้าเป็นชั้นหินถ้ามันมีชั้นหินหนามากๆก็อาจจะส่งเสียงดังได้แต่ถ้าเป็นชั้นตะกอนดินอะไรหนาๆก็เสียงก็จะเบาลงอะฮะ
อ๋อ อืมครับครับแล้วหลังจากที่
อืม
เกิดแผ่นดินไหวไปเมื่อตอนตี 4กว่าๆเนี่ยฮะหลังจากนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยมีอีกไหมฮะ
พอดีตอนนี้ผมอยู่นอกพื้นที่เลยไม่ได้ดูที่เครื่องเราอะฮะ
อ๋อครับ ครับครับ
อ๋อ
อืม
ไม่ได้ดูเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
ครับผม
นะฮะ อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เช็คอยู่ฮะตอนนี้
นี่นะฮะ
ครับครับ
ครับครับ
ค่ะ
เอาละฮะครับ
ทีนี้จากรอยเลื่อนนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบไปรอยเลื่อนอื่นในเมืองไทยได้อีกไหมคะหรือว่าจะจบกันที่รอยเลื่อนนี้
ก็รอยเลื่อนคลองมาลุยนี่ก็เป็นรอยเลื่อนถ้าเราอันนั้นก็เป็นรอยเลื่อนลูกแล้วอะฮะ ก็ไม่มีรอยเลื่อน
อืม
อ๋อ
ย่อยกว่านี้อีกแล้ว
อืมอันนี้คือเล็กสุดแล้ว
อ๋อค่ะ
ครับ
ถัดจากรอยเลื่อนขึ้นไปคืออะไรฮะ
รอยเลื่อนถัดจากรอยเลื่อนไปก็จะเป็นรอยแตกธรรมดาที่ไม่มีการเคลื่อนตัวฮะ
อ๋อ
อ๋อฮะฮะ
สุดแล้วคือเป็นรอยเลื่อนก็คือเล็กเล็กที่สุดแล้วอะนะคะไม่ไปกระทบ
เออ
ครับ
ใครแล้วค่ะ
ของเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดจะหวั่นเกรงเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยก็เฉพาะตรงรอยเลื่อนนี่แหละดูตรงรอยเลื่อนแค่นั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับเราเรียกว่ารอยเลื่อนมีพลังนะฮะ
รอยเลื่อนมีพลัง
ถ้าเป็นรอยเลื่อนมีพลังก็จะมีผลกระทบจากแผ่นดินไหวได้
มีสักกี่รอยเลื่อนในเมืองไทยนะฮะท่านผอ.ฮะ
ของเราเนี่ยรอยเลื่อนมีพลังมีทั้งหมด14กลุ่มรอยเลื่อน10 รอยเลื่อนอยู่ภาคเหนือแล้วก็2รอยเลื่อนอยู่ทางภาคตะวันตกก็คือกาญจนบุรี
อืม อืม กาญจนบุรี
แล้วก็อีก2รอยเลื่อนอยู่ทางใต้ก็คือระนองกับคลองมะรุ่ย
อ๋อนี่แหละฮะ
อืม
ระนองเนี่ยก็จากระนองชุมพรประจวบอันนั้น
อ่า
เส้นหนึ่ง
ค่ะ
คลองมะรุ่ยก็ตั้งแต่ภูเก็ตพังงากระบี่มาจนถึงสุราษฎร์นะฮะ
เออ
ค่ะแล้ว
เออ
อันนี้เป็น14รอยเลื่อนที่ยังมีพลังอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นที่ขยับรอยเลื่อนคลองมะรุ่ยเนี่ยจะไม่ไปกระทบรอยเลื่อนระนองใช่ไหมคะ
อาจจะกระทบได้ฮะเพราะอยู่ใกล้กันแต่ว่าอาจจะเฉยๆนะฮะ
อ๋อ
อาจจะนะฮะ
อ๋ออาจจะค่ะ
ครับแต่ทั้งสอง
แล้วรอยเลื่อนเนี่ย ท่านผอ.ฮะรอยเลื่อนมันมีสิทธิ์ที่จะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยได้มาตราลิกเตอร์เยอะๆสูงๆมีไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วทั้งสองอันเนี่ยทั้งระนองทั้งคลองมะรุ่ยเนี่ย ถ้าสภาพเหมาะสมจริงๆเนี่ยเขาสามารถเกิดได้ถึง8ริกเตอร์เพราะเขาเป็นรอยเลื่อนเรียกว่ารอยเลื่อนลากแต่ว่าต้องสภาพเหมาะสมจริงๆนะฮะอย่างบ้านเราเนี่ยมันไม่เหมาะสมขนาดนั้น
โอ้
อ๋อ
สภาพเหมาะสมหมายถึง
ก็แค่ ก็คือมีชั้นดินหนาเป็นหินแข็งอะไรเงี้ยสภาพธรณีวิทยาอย่างอื่นเนี่ย
อ๋อ อ๋อฮะ
มันจะต้องประจวบเหมาะจริงๆสูงสุดก็คือ8
เออ
แต่ของเราสภาพ
เออ
นะฮะแต่ว่าของเราเปลือกโลกมันค่อนข้างบางมันก็คงไม่ถึงนะฮะ
ดิน ไม่
เออโอ้โหอ๋อก็ยังชั่ว
อืม
<laughs> ใช่
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ยังชั่ว
เอาละฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านผอ.ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับผอ.ครับ
ครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณ
ครับคุณ
ค่
ครับ
กนกคุณธีระคุณวีณรัตน์ครับ
ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ท่านผอ.
ครับสวัสดี
สำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมนะคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณสมบุญโฆษิตานนท์ค่ะ
ท่านผอ.พูดก็เข้าใจง่ายดีนะ
ใช่
อืม
ก็มี14รอยเลื่อนนะฮะ10อยู่ที่ทางภาคเหนือนะฮะ2อยู่ที่ทางภาคตะวันตกนะฮะแถวเมืองกาญนะฮะจังหวัดกาญจนบุรีไม่ใช่แถวเมืองกาญนะฮะแล้วก็อีก2ก็อยู่ที่เกิดขึ้นตอนเช้ามืดวันนี้นะฮะคลอง
ครับ
ใช่
มารุ่ยกับระนองนะครับ นี่นะฮะ ก็ติดตามดูนะฮะ
ไม่มีเตือนภัยสึนามินะคะเตือนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วไหนพูดถึงครับ
ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีนะไม่มีเตือนภัยสึนามิ
ครับ